สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nak Z นะครับ วันนี้นะครับ Nak จะมารีวิวแล้วก็มาแจก add-on ที่เรียกได้ว่ามีประโยชน์สำหรับการเอาชีวิตรอดมากๆเลยนะทุกคน เป็น add-on ที่เราสามารถใช้ความสามารถของ monster ต่างๆในเกมได้นะครับ แต่ว่า มันมีไม่กี่ตัวนะทุกคนในตอนนี้นะ ผมคิดว่าในอนาคตเขาน่าจะทำออกมาอีก เพราะงั้นครั้งนี้ผมจะแจกเป็น ลิงก์ของตัว ผู้พัฒนาเลยนะครับ เวลาที่เขาอัปเดตมา ทุกคนก็จะได้เข้าไปเล่นในเวอร์ชั่นใหม่ๆกันเนาะ ยังไงมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ไปดิ รออะไรอะตั้ม นี่นะครับเป็นไอเทมที่จะทำให้เราใช้ความสามารถของสัตว์ต่างๆ ได้นะครับ ในที่นี้นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ 6 ตัวนะครับ หรือ 6 ความสามารถนั่นเอง ความสามารถแรกนะครับ คือความสามารถของ Enderman นะครับ มันจะทำให้เราสามารถวาร์ปได้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ผมลองสาธิตดูก่อนละกัน เนี่ย มันจะวาร์ปได้นะทุกคน เดี๋ยวเวลาคนอื่นมองจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะให้ปิ่นลองวาร์ปดูนะครับ ปิ่นลองวาร์ปดูให้หน่อย นี่ครับ เราจะวาร์ปได้เหมือน Enderman เลยนะทุกคน วาร์ปไปปุ๊บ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 เลยนะ ก็ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็มีนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันควบคุมทิศทางไม่ค่อยจะได้ <laughs> เอาเป็นว่ามันมีประโยชน์แหละทุกคนสำหรับการจุก monster เนาะ เราไปดูอันต่อไปเลยดีกว่า อันนี้นะครับเป็นความสามารถของปลาหมึกนะครับ ซึ่งความสามารถนี้จะแสดงผลเมื่อเราอยู่ในน้ำนะครับ ไปปิ่นเราไปลงน้ำกันดีกว่า นี่ครับเราเจอเพื่อนด้วยครับ คือผู้ที่ให้ความสามารถของเรามานะก็คือปลาหมึกนั่นเอง นี่ครับ พอลงน้ำมานะครับ เราจะสามารถดำน้ำอยู่ได้นะครับ โดยที่ไม่มีวันอากาศหมดเลยนะทุกคน เห็นไหมครับว่าเราอยู่ใช้ชีวิตอยู่ใต้น้ำได้เลยนะครับ ขอเพียงแค่เราถือความสามารถของเจ้าปลาหมึกนี่นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ เจ้าปลาหมึกนี่ก็มี แต่ผมว่าดีนะดีมากๆเลยนะยิ่งถ้าแบบเราได้อาศัยอยู่ในโซนปะการังเนี่ยจะสวยมากเลยสร้างบ้านใต้ทะเลอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยากอยู่อะ <laughs> เอาเป็นว่าตัวต่อมานะครับ ที่เราจะมารีวิวนะครับ ก็คือเจ้าความสามารถของแมวนะครับ หรือชีต้านั่นเอง เห็นรองเท้าไหมครับ ขวามือข้างบนนะครับความสามารถของมันก็คือการวิ่งระดับ 3 นะครับ ซึ่งได้เรียกได้เลยว่าวิ่งเร็วมากในโหมดเอาชีวิตรอดนะครับ เราไม่ต้องคลิกนะครับ ให้เราวิ่งได้เลยทุกคนเมื่อเราถือเราวิ่งได้เลย เร็วมากทุกคน เมื่อเรากดเดิน2ทีนี่คือวิ่งเร็วมากนะครับ เรามาดูตัวต่อไปเลยดีกว่าตัวต่อมานะครับ ก็คือเจ้าสลามนะครับ เมื่อเราถือนะครับ เราจะสามารถกระโดดสูงได้เหมือนสลามเลย สามารถกระโดดสูงถึงต้นไม้ต้นนี้ได้หรือเปล่าอ่ะ ถึงได้นะทุกคนเราก็โดดได้เรื่อยๆเลยนะได้เรื่อยๆเลย โอเคเราไปดูตัวต่อไปเลยดีกว่า โอเคเจ็บนะครับตกลงมาที่สูงก็เจ็บเหมือนกันนะครับ ตัวต่อมานะครับเดี๋ยวผมขอ stop วิดีโอก่อนเนาะเพราะว่ามันต้องมีเงื่อนไขนิดหน่อยนะ นี่นะครับก็คือเงื่อนไขสำหรับการใช้เจ้าหมูนะครับ เห็นอาหารที่ลดไปไหมทุกคนเมื่อเราถือความสามารถของเจ้าหมูนะครับอาหารเราจะกลับมาเต็มทันทีเลยนะพอเราปล่อยอาหารก็ยังเต็มอยู่นะทุกคน ซึ่งถือได้ว่าเป็นการเอาชีวิตรอดที่ดีมากๆนะครับสำหรับคนที่จะเป็นลงเหมืองหรืออะไรพวกนี้นะ เนี่ยครับพอเรามันลดปุ๊บเราก็ถือหมูนะครับมันก็จะกลับมาเต็มนะครับซึ่ง ถือว่าดีอ่ะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็คือดีก็คือดีอ่ะทุกคน มาตัวสุดท้ายเลยดีกว่าผมเต็มแล้วเดี๋ยวผมจะลองตัวเปล่าก่อนนะให้ปิ่นตีผมนะครับตีด้วยมือเปล่านะปิ่น โอเคครับลด1หัวใจนะครับ ตี 2-3 ทีเลย โอเคครับจะลดประมาณ1หัวใจหรือหัวใจครึ่งนะครับแต่พอเราถือเจ้า อันนี้นะครับหรือความสามารถของโกเลมนะครับ เดี๋ยวเราจะลองต่อยปิ่นดูก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้หัวใจปิ่นเต็มปิ่นลองถือเจ้าโกเลมดิ โอเคผมจะลองนะ เข้าไหม หัวใจลดไปครึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเผื่อทุกคนไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะรอให้หัวใจผมเต็มแป๊บนึงนะ เต็มแล้วอ่ะให้ปิ่นลองตีผมใหม่นะอยู่ข้างหลังครับทุกคนข้างหลังนั่น เนี่ยครับทุกคน มันจะทนทานขึ้นมามากเลยนะทุกคนต่อยแบบ 3-4 ทีลดครึ่งหัวใจเองนะ ต่อยอีกต่อยอีกชอบโดนต่อยโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ add-on พอ add-on ตัวนี้ก็ ตอนนี้มีอยู่6อันนะครับยังไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ข้างใต้นะครับแล้วก็วิธีการ craft เดี๋ยวผมจะดูให้นะครับ นี่นะทุกคนวิธีการ craft ก็ประมาณนี้เลยง่ายๆนะ ง่ายมากแต่ละอันก็คือแบบหาได้ใน Survival นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบายลาก่อนนะจนกว่าจะพบกันอีก
บ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.